นี่ครับหลังต่อปักเกตเลยครับเพื่อนๆ ที่เขาชวนมาตามหาครับ
สวยครับรูใหญ่ครับ
ว่าเจอไว้ ตอนแรกมันอยู่ข้างบนนี้นะครับบนต้นนี้คิดว่ามีคนมาเอาไปแล้วครับที่ไหนได้ ตกอยู่กับดินนี่ครับ
เกือบเดินเข้าไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยมีรูเข้าอยู่นี่ครับ
โอเคครับ
โอ้หลังใหญ่
เพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วตอนนี้มาเอาหลังต่อนะมากับพานเอส พานเอสครับมากับพานเอส ที่เจอไว้เมื่อเย็นนี้แหละ ก็ต้องเดินตัดผ่านทุ่งนาครับ ตัดผ่านทุ่งหญ้าเขา พอดีได้คนรู้จักครับ ก็เลย โอเคหน่อย ครับ ทางค่อนข้างจะรกหน่อยนึง ก็ระวังเอา <laughs> ครับ มองสองข้างทาง ก็จะรกๆนิดนึง ครับเราก็ทำการเดินมาจะถึงที่อยู่แล้ว จะถึงจุดหมายเราอยู่แล้วครับเพื่อนๆ ครับ เมื่อกี้ไปดูหลังแล้วแค่จับต้นไม้ครับเพื่อนๆ บินออกมาเต็มเลย <laughs> เลยต้องถอยก่อนครับเพื่อนๆ ต้องมาเอาหลังนี้ก่อน มุดนะครับต้องมุดหน่อยนึง ครับถึงจุดหมายแล้วหน่อยนึง นี่ครับ
หลับยังเออ
หลับแล้ว
หลับสนิทแล้วครับ
หลับแล้วหลังนี้หลับแล้ว
หลับให้สบายเลย
เอาเอส
มา
คอยซอง
โอเคครับ
ภาคไปได้เลยนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลา มาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ที่ว่ามาดูไว้เมื่อเย็นนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับมันอยู่ตรงไหน นี่ครับเพื่อนๆเห็นรังไหมครับ อาจจะเห็นไม่ชัดหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันตอนกลางคืนนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวพรานโทนก็จะทำการ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ผมก็จะเป็นกองเชียร์อยู่ข้างหลังนะครับ คอยถ่ายคลิปเอาไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ต้องทำให้นิ่มที่สุดนะครับเพื่อนๆ กำลังหลับสนิทครับหลับสบายเลย ต้องย่องแบบนิ่มๆ
แตกวะ ขอแป๊บนะ ตัวแตกครับ
อ๋อ ตัวแตกครับเพื่อนๆ
ขยายซูมไม่ได้ไหม
แป๊บนึงครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับเพื่อนๆตัวเดินรอบ เดี๋ยวอาจจะ
รอแป๊บนึง
รออีกแป๊บนึงนะ
กดหยุดไว้ก่อนกดหยุด
มาดูกันต่อเลยนะเพื่อนๆเก็บเกี่ยวผลผลิต เมื่อกี้ตัวแตกเต็มเลยนะครับ นี่เราก็ได้ทำการอุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ตัวนิ่งสงบแล้วครับ พี่มีบินไปหาตัวนึงพี่ ออกไปนู่นละขึ้นนู่นละขึ้นบนละ มีตัวอยู่ข้างนอกด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับหายห่วง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไปไหนแล้วอ่ะ บินมาเล่นไฟนะครับดังตักเลยครับ หาตัวก่อน
เอาเข้ามาถ่ายใกล้ๆได้เลย
นี่เพื่อนๆนี่เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่เห็นอยู่ชัดอยู่
แจมไหมแจมไหม
แจมอยู่
มีอะไรปิดบังไหม
ไม่มี นี่ครับเห็นหน้าพานโทนไหมครับ นี่
รูปรอครับ
นั่น เนี่ยครับเก็บเกี่ยวผลผลิต ให้เห็นโล่งๆเลยครับดูความใหญ่ของมัน ยังมีตัวบินอยู่ข้างนอกอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ข้างในโพรงก็ได้ทำการอุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พี่อยู่ด้านนี้ตัวหนึ่งนะ ยังมีอยู่ข้างนอกอยู่นะครับ เอาน้ำมันราดเลยเป็นไง สลบ
ไปไหน
เดี๋ยวเอาน้ำมันให้ก่อนครับ
อยากตายนะใช่ไหม
ปึ๊บนั่นดิ้นครับดิ้น <laughs>
มาเข้ามาถ่ายใกล้ๆก็ได้
เนี่ยครับเหมาะแล้ว เนี่ยเหมาะแล้วเหมาะเลย ขุดรูให้ดีๆนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่กำลัง ตัดกิ่งออกให้หมดนะครับจะอุ้มไปทั้งรังนี่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปทำ ไปแกะกันข้างนอกนะครับแกะตัวอ่อน ไม่รู้จะมากจะน้อยเท่าไหร่นะครับ ใจเย็นตุ๊บผ่านโทนนะครับ ไอ้คนถ่ายนี่ยังใจร้อนกว่าคนตัดเลยนะ <laughs> นี่ มันบินมาแล้วครับ สงสัยมันจะเมาควัน <laughs> นี่ครับ กว่าจะได้กันแต่ละลัง ชีวิตการทำมาหากินนะครับผ่าน ต้องเอาให้ได้ทุกอย่างครับ
ต้องอย่างนั้นแหละ
ต้องหากินทุกอย่างนะครับ ขึ้นชื่อว่าพรานต้องล่าทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ จะยากจะง่ายก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ แต่ผม ไม่เอาด้วยละครับ <laughs> ให้ลูกพี่เขาเล่นผมกองเชียร์อย่างเดียวนะครับ
ติดอะไรอีกไหมเนี่ยโอ้ติดเว้ย
ถ้าเป็นผึ้งหลวงแล้วพอได้ แต่ถ้าเป็นต่อเป็นแตนนี่ไม่เอาด้วยนะครับ ไม่ถนัด กำลังเล็มกิ่งอยู่นะครับ ดูความพยายามของพานนะครับ นี่ครับ ถ่ายเห็นทุกขั้นตอนเลยครับดูกว่าจะเอาได้แต่ละลัง ธรรมดาที่ไหนแล้วครับ ตูดมันจะ แตกหรือเปล่าไม่รู้ลูกพี่ วางยาสลบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ก็ใจเย็นมากไม่ได้นะครับ ประมาทไม่ได้เลยนะครับ เล่นกับต่อ
มาเข้าไปใกล้ๆอีก
อ้าวพี่
ยกกล้องมา
พื้นที่ว่างไม่เพียงพอ เดี๋ยวจะให้เพื่อน
ได้ไหมถ่ายเป็น2คลิปก็ได้
เดี๋ยวให้เพื่อนไปดูใกล้ๆนะครับ
ฝั่งนี้ก็ได้ช่องนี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 ้ว่างๆเนี่ยช่องนี้
นี่อันนี้ใกล้กว่าพี่ นี่ อึ๊บอึ๊บ
เข้ามาดูใกล้ๆเลย
เนี่ยครับเพื่อน เห็นขั้นตอนการ นี่ครับ อุดรูกำลัง นี่ครับยัดรูใหม่
ยกก็ยกได้แล้วเนี่ย
จะทำการยกแล้วนะครับ ต้องดูที่พื้นก่อนนะครับ ว่าพื้นจะทะลุหรือเปล่ามันอยู่ติดดินนะครับเพื่อนๆ
มันก็เงียบแล้วแหละ เพื่อนๆมันก็เงียบแล้ว
สงบนิ่งนะครับ เอาละครับ จะได้ทำการยกแล้วนะครับประคอง เป็นไงลูกพี่ หนักเอาการไหม
หนักเว้ย5 โลได้เว้ย
ลูกพี่บอก5 โลได้เว้ย มันลังใหญ่ครับ โอ้โหเห็นไหมครับ ฝีมือจัดเลยนะครับ
ออกตาม
โหเห็นไหมครับเพื่อนๆ ดูความพยายามของพราน นี่
เป็นไงครับ
นี่
ฮะ ชัดไหม
ชัดครับแจ่มแจ้งชัดแจ๋ว
มันต้องอย่างนั้นแหละ รออีกสักหน่อยครับ รออีกสักครู่
นี่ครับ เล่นให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ ว่าเขาทำกันแบบไหนนะครับนี่ สำรวจรอบๆครับ นี่ครับ ดูทรงรังนะครับดู นี่ แจ่มไหมครับ นี่ ผ่าน กำลังจะเอาถุงห่อหิ้วออกไปนะครับ เดี๋ยวจะห่อยกลังมันครับ
เอ้ยยกโชว์สักหน่อยดิเอาแม่
เฮ้ย อึ๊บ พี่ตัวร่วง ตูดรั่ว
ตูดรั่วครับตูดรั่วยกโชว์ไม่ได้แล้ว
ตูดรั่วครับ โชว์ไม่ได้แล้วต้องรีบห่อแล้วครับ
แย่แล้วแย่แล้ว ลงเลย
ร่วงเนี่ยครับเห็นตัวไหมครับ นี่ พื้นมัน ต้องวางยาต่อนะครับ เล่นมาก เดี๋ยวจะอันตราย
มีดมีด
นี่ นี่ทางนี้พี่นี่ริมนี้ริมนี้ นี่ นี่เห็นไหมนี่ ยังตื่นอยู่ ต้องน็อกใหม่ ต้องมาลาดทางนี้หน่อย เนี่ยลาดทางนี้หน่อย เฮ้ยหลังจะแตกเลยพี่แฉะเนี่ยตัวออกงี้ตัวออกงี้
แชะแชะ แชะ แต่มันเหมาแล้วแหละ
เดี๋ยวแป๊บนึง แกะเอาตัวอ่อนแล้วนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ต้องเร่งทำเวลานะครับ อ้าว ไม่ได้กดบันทึกเมื่อกี้ลืมกดบันทึกโอ้โหตั้งนาน
เอาเปิดไม้เปิดไม้ได้ ไม่ทัน
เนี่ยครับเพื่อนๆดูนี่ครับ นี่ครับผลงาน ตัวอ่อน พอได้นะครับ เกือบเต็มลำแล้วนะครับเพื่อนๆ พานก็จะได้ทำการเก็บหุ้มหลังแล้วนะครับ เอาไปแกะกันที่บ้านนะครับ
นี่ครับ5 โลประมาณ น้ำหนักได้5 โล ถ้ากะไม่ผิดนะ ครับ ยังออกไม่หมดนะตัวมันยังออกไม่หมด ต่อหัวเสือครับเพื่อน หลังใหญ่ทีเดียวแหละ พูดแล้วจะหาว่าโม้นี่ดูชั้นมันเถอะโอ้โห แน่นแน่นแน่นเลย ดูนะครับ ดูตัวอ่อนดิครับ แน่นๆเลยครับ เพื่อน